สวัสดีจ้าพี่น้องยายไอมีแนวมาให้ชมอีกแล้วจ้า นี่ค่ะ เบ้าพี่น้องเบ้ายายไอซื้อมาจากตลาดใบพาดสกลนครพี่น้องเมิดนี่สองร้อยแต่ว่าเพิ่นลดให้เหลือร้อยแปดสิบพี่น้อง มานับเบิ่งว่ามีจักหน่วยจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหน่วยพี่น้องยายไอบ่เคยกินจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยสิมาแกะเบิ่งว่าข้างในสิเป็นแบบใดพี่น้อง เพิ่นว่าทอดทอดใส่ไข่หรือว่าหมกใส่ไข่หั้นนะพี่น้อง มาแกะเบิ่งจ้าเฮ็ดอย่างนี้เลยเด้เนาะพี่น้องเนาะยายไอก็บ่เคยเด้อจ้าบ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็บ่เคยมาอัน อันเห็นจักเทื่อหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเห็นเห็นในตลาดนำบ้านบ่มีหั้นนะพี่น้องแกะแบบใดเนาะบัดทีนี้นี่พี่น้อง ว้าว อุ๊ย อุ๊ย <laughs> อาพี่น้อง นี่จ้า เป็นนางพี่น้อง เป็นนาง นี่พี่น้อง โอ้ หาแนวมาใส่ เอาใส่ถุงยางนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิเกือกขี้ดิน ผ่านไปหนึ่งตัวแล้ว ตัวที่สองจักผ่าแบบใดเด้อจ้ายายไอก็เฮ็ดบ่เป็นแถมแถมแถม <laughs> บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะแถมแถมแถม <laughs> แถมแถมแถมดุแท้โอ้ ว้าว พี่น้อง อา เป็นนางอีกแล้วจ้า อืมบ่เคยแกะเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่รู้จักอันวิธีแกะจ้ะ ว้าว เป็นนางอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่คะ เป็นนางอีกแล้ว มาเพิ่นว่าเป็นนางนี่แซ่บพี่น้องสิมันเนาะค่ะ มีหลายแบบเด้พี่น้อง แบบเป็นนางแล้วก็เป็นแบบเป็นตัวด้วงอยู่หั้นนะพี่น้อง มาลุ้นกัน โอ้โฮ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ค่ะ นั่น ใบแต่เป็นนางยายไอสิแกะให้ ให้เบิ่งจนหมดคุหน่วยเด้อจ้ะอืม เอา บ่จักวิธีการแกะเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยช้าจ้ะ โอ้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  วะอุ๊ยโอ๊ยตื่นหมด <laughs> พี่น้องพี่น้องยายไอตื่น พี่น้องเป็นอันนี้จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย เดี๋ยวยายไอยกยกให้เบิ่งจ้ะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนี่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  บ่เอาเด้อจ้ะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว เดี๋ยวยายไอกวบไปก่อนจ้ะ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ตกใจหมดโอ้ยพี่น้อง ยายไอสิกล้าแกะอยู่บ่เนาะบัดนี้ที คือเป็น เริ่มย้านแล้วเด้อพี่น้อง เออปลอดภัย ตัวนี้ก็เป็น เป็นด้วงจ้าเป็นนางจ้า เป็นนางจ้าพี่น้องอืมเดี๋ยวยายไอแกะให้อุ้ยบ่แม่น แกะไปเรื่อยๆเด้อจ้าจนกว่าสิหมด ยายไอย้านถ้าเป็น เอ้ย เป็นนางจ้าพี่น้อง เป็นนางจ้า เป็นนางอีกแล้วเอาไปอีก แกะคู่หน่วยได้ค่ะพี่น้อง เออโอเค เป็นนางอีกแล้วจ้า เป็นนางอีกแล้ว ยังอีกหนึ่งอีกห้าห้าหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าจ้า ดังคลอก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 ได้พี่น้อง มาลุ้นกันว่าตัวนี้จะเป็น โอ้เป็นนางจ้าพี่น้อง ถ้าเป็นนางยายไอ้บ่ย่านจ้ะ แต่ถ้าเป็นตัวบ่งอยู่ในย่านจ้ะ ฮะ เน่าพี่น้อง ตัวนี้เน่าค่ะทิม มาลุ้นต่อ อุ้ยตกใจมาก <laughs> พี่น้อง เป็นนางจ้า ตื่นมืด ระแวงเลยค่ะ เวลาสิบ่หมดปะบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายไอซ์ อั่น สับหมดก่อนจ้าแล้วสิมาให้เบิ่ง เวลาสิหมดก่อน นี่ก็เน่าจ้ะ ยายไอซ์ก็เลยบ่เอา แล้วก็มีเป็นแบบนี้พี่น้อง โอ๊ย มันคือเป็นแบบนี้พี่น้อง ยายไอซ์สิเอาช้อนตักเอาเด้อจ้า เพราะว่ายายไอซ์ย้าน เป็นแบบนี้จ้ะ กินได้อยู่บ่คะแบบนี้พี่น้อง ยายไอซ์ก็บ่เคยกินเด้อค่ะ แล้วก็บ่ บ่กินดอกเนาะ ถึงกินได้ก็บ่กินพี่น้อง มันอั่น ขะเหยืองหั้นนะจ้ะ อุ๊ย ตกใจอีกแล้ว โอ๊ย นี่พี่น้อง แล้วก็เป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็เป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่ากินได้หรือบ่เด้อจ้ะ เป็น เป็น เป็นโตแบบนี้อยู่จ้ะ